ละครชีวิตรักเจ็บเกินรักตอนที่สี่ ปลอบขวัญใส่ชุดว่ายน้ำออกมาเล่นน้ำหน้าบ้าน นาวาเห็นเขาก็ตกใจไม่คิดว่าภรรยาสาวของเขาจะแสนเซ็กซี่ได้ขนาดนี้ พี่นาวาคะ มาว่ายน้ำด้วยกันสิคะ ชายหนุ่มเห็นเธอแล้วก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยจึงลงสระน้ำไปว่ายน้ำด้วยกัน นึกยังไง มาว่ายน้ำรอพี่อยู่หน้าบ้าน ไม่ได้นึกยังไงค่ะปลอบก็แค่อยากออกกำลังกาย โอเค พี่จะได้มาออกกำลังกายด้วยกันกับปลอบทุกวัน ดีเลยค่ะ ปลอบก็ชอบว่ายน้ำแต่ว่าตอนนี้พี่อยากออกกำลังกายแบบอื่นมากกว่า ออกแบบไหนล่ะคะ กีฬาในร่มไงล่ะ หญิงสาวยิ้มเขินและวันนั้นเธอกับเขาก็ได้มีอะไรกันตามแบบฉบับสามีภรรยา หลังจากวันนั้นชีวิตครอบครัวก็สงบสุขและมีความสุขมากขึ้น ดูหนังเรื่องอะไรเหรอจ๊ะปลอบ ดูหนังตลกค่ะ ปลอบชอบดูหนังตลกมันไม่เครียดแล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะดีค่ะแล้วพี่นาวาล่ะคะชอบหนังตลกหรือเปล่า ดูได้หมดแหละมาพี่นั่งเป็นเพื่อน วันนี้พี่นาวาไม่ออกไปไหนล่ะคะทุกทีเห็นวันหยุดแบบนี้พี่นาวาไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน ก็ทุกทีมันไม่ปกติแต่วันนี้มันเป็นปกติพี่อยากอยู่กับเมียมากกว่า ปลอบมีความสุขที่สุดเลยค่ะที่ในที่สุดเราก็เข้าใจกันได้ปลอบรักพี่นาวานะคะ พี่ก็ชอบปลอบนะจ๊ะ ไม่คิดเลยว่าการแต่งงานกับปลอบจะทำให้พี่มีความสุขได้ขนาดนี้ พี่นาวาน่ะปากหวานที่สุดในโลกเลยค่ะรู้ตัวไหม พี่พูดจริงๆนะพี่ไม่ได้ปากหวาน พี่มีความสุขมากจริงๆที่ได้อยู่กับปลอบ ปลอบก็จะพยายามทำทุกวันให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขค่ะ วันนี้ปลอบมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะพี่นาวา พี่ก็มีความสุขมากขอบคุณปลอบเช่นกันนะจ๊ะ ทั้งคู่ผลัดกันพูดคำหวานให้กันเป็นภาษาดอกไม้ที่ทำให้หัวใจอิ่มเอม มณีแวะมาเยี่ยมลูกชายเห็นว่าลูกชายกับลูกสะใภ้สวีทหวานกันไม่เกรงใจก็ดีใจ ว่าไงนาวาแม่เห็นแกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แกเริ่มจะชอบน้องขึ้นมาแล้วใช่ไหม ครับแม่ แต่งงานกับน้องปลอบก็มีความสุขดี ชีวิตคู่ของผมตอนนี้มีความสุขมากๆครับ หมายความว่าแกรักน้องแล้วใช่ไหมเนี่ยแม่จะได้ดีใจกรี๊ดในใจรอ ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่คิดว่าคงอีกไม่นาน รักน้องให้เร็วๆนะลูกแม่อยากอุ้มหลานจะแย่แล้ว รักหรือไม่รักก็อุ้มหลานได้นะแม่ ไม่นานหรอกครับ ไม่นานเกินรอ แม่จะต้องมีหลานแน่ๆ โอ้ย แค่คิดภาพว่าจะมีหลานนะ แม่ก็มีความสุขมากเลยจ้ะลูก แม่อยากมีหลานมาก เลี้ยงแกก็ผ่านมาเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ย แม่ลืมความรู้สึกตอนที่เลี้ยงเด็กเล็กๆไปแล้วล่ะ ผมก็มีความสุขมากครับแม่ แค่คิดว่าจะมีลูกกับปลอบ ผมจะพยายามทำตัวเป็นสามีและก็พ่อที่ดีนะครับ แม่ได้ยินแบบนี้แม่ชื่นใจจังเลย คุณยายได้ยินก็คงจะดีใจมาก ผมขอตัวไปช่วยปลอบในครัวก่อนนะครับแม่ ไปเถอะจ้า วิน่ารักจริงๆ เป็นสามีที่ดี ช่วยเมียเข้าครัวด้วย ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้นะนี่ มณียิ้มมีความสุข ทุกอย่างดีไปหมด ทั้งนาวากับปลอบไปฮันนีมูนกันที่สวิตเซอร์แลนด์ ที่นั่นเขาได้เจอกับเจิมจันทร์ เด็กที่เขาเลี้ยงเอาไว้บำเรอกามเมื่อหลายปีก่อน แต่เธอได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาจึงไม่ได้ส่งค่าเทอมให้เธอแล้ว เจิม คุณนาวา โอ๊ย เจิมดีใจจัง ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่ ฉันก็ดีใจ เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า สบายดีค่ะ ใกล้เรียนจบแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คุณน่ะช่วยส่งเสีย จนเจิมเรียนจบปริญญาตรีที่เมืองไทย ถ้าไม่ได้เงินจากคุณนาวาแล้วก็ เจิมคงเรียนไม่จบ ไม่ต้องมาขอบคุณอะไรฉันหรอก เธอก็ให้ความสุขฉันในระหว่างที่ฉันเลี้ยงดูเธอ ฉันดีใจนะที่เธอได้ดิบได้ดี สอบต่อชิงทุนปริญญาโทมาเรียนต่อที่ต่างประเทศได้ ตามความฝันของเธอ ค่ะ เธอมีความสุขมากที่ได้ทำตามความฝัน คุณนาวาไปที่ห้องของเจิมไหมคะ เจิมยังยินดีที่จะบริการคุณเหมือนเดิม ไม่ได้หรอกเจิม ฉันจะมาใช้บริการเธอเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว วันนี้ฉันมากับภรรยา นี่คุณนาวาแต่งงานแล้วเหรอคะ ใช่ ฉันแต่งงานแล้ว ได้ราวๆสองอาทิตย์นี่แหละ ยังเป็นข้าวใหม่ปลามันอยู่เลย เจิมจันได้ยินแบบนั้นก็แอบเสียดายเขา ถึงเธอจะเป็นเด็กเลี้ยงของนาวา แต่เธอก็ไม่ใช่คนใจแตก เป็นคนตั้งใจเรียน ผลการเรียนดีทุกเทอม เขาเป็นผู้ชายคนแรกและคนเดียวของเธอด้วยซ้ำ แล้วภรรยาของคุณไปไหนล่ะคะ เขารออยู่ที่ห้อง ฉันมาซื้อขนมไปให้เขาน่ะ เอาใจจังเลยนะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก พรุ่งนี้มี plan ไปเที่ยวไหนคะ ให้เจิมพาเที่ยวเอาหรือเปล่า ก็ดีสิ ฉันเองก็ยังไม่ได้ทำการบ้านเรื่องมาเที่ยวเลยว่าจะไปไหนบ้าง ฉันจะได้บอกปลอบว่าวันนี้เรามีไกด์แล้ว ชายหนุ่มกลับไปที่ห้อง แล้วบอกกับคนรักของเขา พรุ่งนี้มีคนพาเราเที่ยวแล้วปลอบ ใครเหรอคะพี่นาวา คนรู้จักนะจ๊ะ จะเรียกว่าเป็นเพื่อนก็ได้ บังเอิญเจอกันตอนที่พี่ไปซื้อขนมให้ปลอบน่ะ เขาก็เลยอาสาจะเป็นไกด์ให้ ดีเลยค่ะ มาแบบไม่มีไกด์ไม่มี plan อะไรอย่างเรา เที่ยวอ่ะก็ไม่รู้จะไปที่ไหน โอเคตามนี้นะ พี่จะได้โทรศัพท์ไปบอก เขาว่าเราตกลง พี่ซื้อของกินมาให้ปลอบเยอะแยะเลย กินเยอะๆนะ ผอมจนตัวจะปลิวแล้ว ค่ะ เดี๋ยวปลอบกินรอนะ พี่เข้าไปอาบน้ำได้เลยนะคะ อาบด้วยกันนะ ไม่เอาหรอกค่ะพี่ พี่นาวาไปอาบคนเดียวเถอะนะ ไม่เอา พี่อยากอาบกับปลอบ ถ้าปลอบไม่ไปกับพี่ พี่ก็จะไม่อาบ หญิงสาวหัวเราะเสียงใส มีความสุขจนไม่อยากให้ความสุขมันหายไป รุ่งเช้าเธอก็มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนของสามี ตกใจที่รู้ว่าเป็นผู้หญิง นอกจากสวยแล้วก็ยังสาวอีกด้วย สวัสดีค่ะคุณปลอบ แหม สวยกว่าที่เจิมคิดเอาไว้อีกนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ คุณเจิมก็สวยค่ะ สวยแล้วก็เซ็กซี่มาก ไม่ได้ครึ่งของคุณปลอบแล้วค่ะ ไม่ต้องมาชมก็ได้ โธ่ ปลอบไม่ได้มีความเซ็กซี่อะไรหรอกค่ะ ก็เป็นผู้หญิงบ้านๆหน้าตาธรรมดา ไม่เหมือนคุณเจิม มองยังไงก็สะดุดตามากเลยค่ะ โธ่เอ้ย เราก็มาชมกันเองซะแล้วค่ะ วันนี้เจิมอาสาจะพาเที่ยวนะคะ อยากไปเที่ยวตรงไหนบอกเจิมได้เลย หรือถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวเจิมช่วยคิด ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณเจิม ถ้าไม่ได้คุณเจิมเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะแพลนไปตรงไหนดี ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เจิมยินดีจะตอบแทน เพราะถ้าไม่ได้คุณนาวาช่วยไว้ เจิมก็คงไม่มีอนาคตที่ดีขนาดนี้ เขาช่วยอะไรคุณเจิมเหรอคะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่ให้หยิบยืมเงินมาจ่ายค่าเทอมเท่านั้นเอง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คุณปลอบโชคดีจังเลยนะคะ ที่ได้แต่งงานกับคุณนาวาน่ะ ปลอบก็คิดอย่างนั้นค่ะ ปลอบเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ที่ได้เป็นคนรักของพี่นาวา หญิงสาวยิ้มรับ ชีวิตนี้เธอไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เพียงแค่ได้เป็นเจ้าสาวของนาวาเท่านั้นก็พอ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ